สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางร้านเรานะครับ วัชพลการช่างกาฬสินธุ์นะครับ เตาเผาถ่านนะครับ วันนี้พามาดูสองรุ่นนะครับซุปเปอร์ซันนะครับ รุ่นพัฒนานะครับ ตัวนี้ก็คือ เอส เอส ศูนย์ สอง นะครับ ตัวแรกๆเลยนะครับที่พัฒนานะครับ ตัวนี้ก็จะ ประกอบ มีหน้าเตานะครับ แล้วก็มีกล่อง ตัวนี้จะไว้เติมขยะนะครับ เวลาเราเผาเผาถ่านแล้วก็ ใช้ขยะเสริมนะครับ เป็นตัว ช่วยเผาไหม้นะครับ ช่วยเร่งอุณหภูมิให้เตาสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ มาพัฒนาเป็น เอ เอส ศูนย์ สาม นะครับ เพราะว่า มีโจทย์จากลูกค้านะครับ ต้องการ เตาเผาถ่านแล้วก็เผาขยะได้จำนวนเยอะๆนะครับ บางที่ก็เป็น โรงเรียนนะครับ ไว้คอยกำจัดขยะด้วยนะครับ แล้วก็สอนให้นักเรียน ใช้ประโยชน์จากกิ่งไม้นะครับ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ได้พลังงานจากถ่านนะครับ ตัวนี้ เอส ศูนย์ สาม นะครับ พัฒนา จากเดิมตัวนี้ <coughs> ห้องห้องเพลิงก็ จะมีแค่ตอนเดียวนะครับ นี่นะครับ จะเหลือแค่ตอนเดียว แล้วก็ เอส ศูนย์ สาม ผมก็จะเสริมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสริมห้องเพลิงตัวนี้ให้สูงใหญ่นะครับ แล้วก็ ไส้ข้างในเขาก็จะ หย่อนลงมานะครับ หย่อนลงมาเพื่อรับกับมา เปลวไฟนะครับ แล้วก็จะดูดขึ้นไปผ่านท่อ ท่อกลมนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ความร้อนก็จะผ่านขึ้น ตรงท่อตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเผาไปเรื่อยนะครับ ชั่วโมงที่สามนะครับ ไม้ก็จะสุกนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน เป็นถ่านเขาก็จะคายแก๊สข้างในนะครับ ก็จะมีท่อเล็กๆข้างในนี้นะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ ก็จะหมุนเวียนอากาศแล้วก็จะเป็นแก๊สเผาไหม้ตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็มีระบบกันน้ำส้มควันไม้ตรงนี้นะครับก็จะมีน็อตตรงนี้นะครับ เวลาลูกไฟขึ้นเราก็จะเติมน้ำตรงกระบอกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ ควันข้างในก็จะมาควบแน่นในในกระบอกน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกันตัวเป็นหยดน้ำลงใน ตรงนี้นะครับ แล้วก็หาภาชนะมารองไว้นะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ระบบเหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะต่างกันตรงที่มีห้องเพลิงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เหมาะที่จะเผาขยะนะครับ ในชุมชนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะลดมลพิษนะครับ มีควันน้อยมากนะครับแต่จากการเผา ทดสอบหลายเที่ยวนะครับ ก็ ประสิทธิภาพก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือจุดที่ลงตัวนะครับ ก็เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จน จนได้จุดที่ลงตัว เพราะว่าเราเสริมห้องห้องเผาขยะให้มีการเติมเชื้อขยะได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อสะดวกต่อ ลูกค้านะครับ ที่ ต้องการเผาขยะแล้วก็ ลดมลพิษนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีควันนะครับ สามารถที่จะเผาถ่านได้ในชุมชนนะครับ นะครับแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้นะครับแล้วก็มี ได้ถ่านที่คุณภาพตัวนี้ก็จะหุ้มฉนวนนะครับมีฉนวนกันความร้อนนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเตาตัวนี้ต้องการอุณหภูมิที่ <coughs> สูงนะครับในการอบไม้นะครับ ก็อุณหภูมิก็จะประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย องศานะครับ ใช้ในการอบแต่ละครั้งนะครับ ก็หลักการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็มันมีหน้าเตาข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ก่อไฟแล้วก็ ใช้ฟืนท่อนใหญ่ๆเลยนะครับ ก่อไฟประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่ที่เนื้อไม้เรานะครับถ้าไม้เรามีขนาดใหญ่ก็อาจจะสามชั่วโมงนะครับถ้ามี ไม้เล็กๆก็อาจจะสองชั่วโมงประมาณนี้นะครับแต่ว่าสำคัญคือต้องเป็นไม้แห้งนะครับอย่าเอาไม้หมาดมาเพราะว่าจะทำการอบนานนะครับให้แห้งเลยนะครับตากให้แห้งเลยนะครับแล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ บรรจุลงในถังนะครับ แล้วก็เผาไหม้ ไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจะเห็นลูกไฟขึ้นนะครับในปล่องนี้นะครับไฟจะขึ้นเลยนะครับพุ่งเลยนะครับถ้าไฟขึ้นแสดงว่าเตาทำงาน แล้วนะครับทำงานปกติแล้วนะครับเขาจะเผาไหม้ตัวเองเราไม่ต้องไปก่อฟืนนะครับถ้ามี ไม้ เหลือแล้วก็เผาจนหมดนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเติมเติมฟืนแล้วนะครับเพราะว่าแก๊สข้างในเขาจะหมุนเวียนเผาไหม้ตัวเองนะครับก็หลักการง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปปิดอะไรนะครับคือเขาเผาไหม้ตัวเองจนหมดแล้วเขาก็จะดับตัวลงเองนะครับเตารุ่นนี้ไม่ต้องไป ปิดตรงไหนนะครับเพราะว่าเขาจะ แก๊สข้างในหมดเขาก็จะดับตัวเองนะครับไม่ต้องไป เติมไฟอะไรนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ พอก่อนนะครับแค่นี้ครับใครสนใจก็สั่งทำได้นะครับ ที่พิกัดนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปดนะครับ อีกเบอร์นะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง สี่ หก ห้า หก แปด เก้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ